สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ โอเค วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ ดึกของซี่แต่อาจจะอาจจะเย็นที่ฝรั่งเศสอยู่เนาะก็ตอนนี้เที่ยงคืนตรงนะคะ ของเมืองไทยโอเค วันนี้อัดดึกนิดนึงอ่ะมาดูกันนะคะ วันนี้เรื่องที่จะมาสอนนะคะ ง่ายๆ พื้นฐานนะคะ เบาๆ สบายๆอ่ะก็คือเอ่อวันนี้ตั้งใจจะมาสอนคำว่า dans นะคะ แล้วก็ en อ่ะทีนี้ทุกคนดูก่อนคำว่าตัวแรกนะคะ dans ตัวที่สอง en ใช่ไหมคะสองตัวนี้ใช่ไหมคะ ความหมายแปลว่าอะไรคะ แปลว่าในใช่ไหมคะ แปลว่าในหรือข้างในใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ที่จะมาสอนวิธีการใช้นะคะ ว่าต่างกันยังไง เอาแบบง่ายๆ พื้นฐานก่อนนะคะอ่ะ dans กับ en ทุกคนทราบละว่าแปลว่าในหรือข้างในใช่ไหมคะ วิธีการใช้ใช้ต่างกันยังไงอ่ะมาดูซี่จะยังไม่สรุปกฎนะคะซี่จะเอาตัวอย่างประโยคให้ดูแล้วเดี๋ยวเราสรุปพร้อมกันเนาะอ่ะประโยคที่หนึ่งนะคะซี่บอกว่าอ่ะเขียนก่อนเนาะซี่บอกว่าอะไรดี le professeur นะคะ le professeur entre นะคะ dans la classe นะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะ le professeur entre dans la classe นะคะอ่าประโยคแรกแปลว่าอะไรคะ แปลว่า ครูใช่ไหมคะ ครูเข้ามาในห้องเรียนเห็นไหมคะ le professeur entre dans la classe นะคะ ก็คือเรามีคำว่า dans ใช่ไหมคะอ่าเราใช้ dans นะคะ ทีนี้ทุกคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้ว en ล่ะใช้ยังไงดีนะคะซี่ก็ใช้ en แบบว่า อ่ะ เขียนยังไงดี เขียน เขียนซ้ำไปเลยเนาะ อ่ะ ขอเขียนซ้ำนะคะ แป๊บหนึ่งซี่ก็บอกว่า le professeur นะคะ ประโยคเดิม le professeur entre en classe นะคะ อ่า ดูนะคะ ประโยคที่สอง le professeur entre en classe ประโยคที่สองก็แปลว่า อะไรคะ แปลว่าครูเข้าไปในห้องเหมือนกัน ทีนี้เห็นความต่างอะไรไหมคะ ดูดีๆนะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่า ก็นี่ไง มี มี dans แล้วก็มี en ก็คือแปลว่าข้างในไง ไม่ใช่แค่นั้น สังเกตดีๆ เห็นอะไรคะในประโยค เห็นอะไรเอ่ย เห็นแล้วยัง อ่ะ ถ้ายังไม่เห็นไม่เป็นไร หรือถ้าใครเห็นแล้ว อ่ะ ขอดูต่ออีกสักตัวอย่างหนึ่งอ่ะ ซี่ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ เริ่มเขียนใหม่เป็น เป็นอะไรดีอ่ะ อ่ะ เขียนเป็นคู่หนึ่งสองหนึ่งสองแล้วกัน อ่ะ อีกประโยคนึงนะคะ ซี่บอกว่า elle นะคะ elles habitent dans la ville นะคะ อ่ะ นี่คือประโยคที่หนึ่ง เห็นไหมคะ ประโยคที่สองอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ประโยคแรก elles habitent dans la ville ก็คือพวกหล่อนอาศัยอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ ประโยคที่สองที่นี้ซี่จะใช้ en นะคะซี่ใช้ en ที่นี้ทุกคนสังเกตดูประโยคนะคะ ว่าเห็นอะไรซี่บอกว่า elles นะคะ เอ่อ elles habitent นะคะ en ville เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นได้ยังคะ อ่ะ เราจะมาสรุปแล้วนะคะ ก็คือ dans กับ en แปลว่าในหรือข้างในเหมือนกัน ถ้าทุกคนสังเกตวิธีการใช้เห็นไหมคะ ดูคู่กันแบบนี้ก็ได้ เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ dans เห็นไหมคะ Le professeur entre dans la classe เห็นไหมคะ แล้วประโยคที่หนึ่งลงมาข้างล่างอันนี้ซี่บอกว่า elles habitent dans la ville นะคะ elles habitent dans la ville เห็นอะไรไหมคะ อ่า และทีนี้พอซี่ใช้ en เห็นไหมคะ le professeur นะคะ le professeur entre en classe นะคะ entre en classe หรือประโยคที่สอง elles habitent en ville สิ่งที่เห็นคืออะไรคะ เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ en ทำไมคะ อ่ะ สรุปเลยไหมเอ่ย เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ en ทำไมคะ เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ en ก็เดี๋ยวนะคะ <laughs> Post-it ตก เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ dans ขอโทษค่ะ เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ dans ทำไมคะ จะมี เห็นไหมคะ จะมี article ใช่ไหมคะ อ่า สรุปเลยนะคะ สรุปสรุป ตรงนี้นิดนึงอ่ะ มา résumé ด้วยกันนะคะ สรุปอ่ะ เอ่อ dans นะคะ dans จะตามด้วยคำนามทำไมคะ dans จะตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ ที่มีอะไรคะ article นะคะอ่ะซี่ไม่เขียนภาษาไทยยืดยาวเนาะเขียนเป็นย่อๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าทุกคนสังเกตเมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ en ทำไมคะ เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ en ก็คือ อะไรเอ่ย เมื่อไหร่ที่ซี่ใช้ en ก็คือจะทำไมคะ ตามด้วยคำนามไปเลย เห็นไหมคะ แล้วก็คือ that ไปเลย ไม่มี article จบนะคะ ก็คือไม่ต้องมี article เห็นไหมคะซี่ใส่ไปเลยว่า en classe แล้วก็ en ville จบนะคะ นี่คือวิธีการใช้ dans กับ en นะคะอ่าแต่ทีนี้เนี่ยความจริงแล้วคำว่า dans เนี่ยก็ใช้กรณีอื่นได้อีกใช่ไหมคะ en ก็ใช้กรณีอื่นๆได้อีกใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะ <laughs> จะสอนยาวอีกดีไหม เดี๋ยวกลัวจะงงกันหรือเปล่าอ่ะประเด็นคือวันนี้เอาตามแค่นี้ก่อนก็ได้ว่า dans ถ้า dans กับ en ที่ตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ หมายถึงว่าในกรณีว่าแปลว่าข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ dans ก็คือจะมี article นะคะ แต่ว่า en ก็คือไม่ต้องมี article โอเคไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวซี่เสริมให้อีกนิดนึงละกันนะคะ พูดถึง en อีกนิดนึงอ่ะขอต่อเรื่อง en ไปละกันนะคะ แล้วถ้า en สามารถตามอะไรได้อีกนะคะอ่ะลองดู เอ๊ะหรือมันจะยาวไป <laughs> เอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> ตลกดีเนาะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คือเดี๋ยวถ้าสอนมันจะยาวเอางี้แล้วกัน วันนี้สอนแค่นี้พอดีพอละดีกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะยืดยาวไม่จบเนาะ เดี๋ยวถ้าไป en เดี๋ยวไป dans อะไร เอาตอนนี้เอาง่ายๆก่อนสรุปเลยนะคะ เหมือนเดิมก็คือ dans กับ en แปลว่าในหรือข้างในใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะพูดว่าอยู่ในไหนอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ เวลาเราจะบอกว่าเราอยู่ในห้องอยู่ในอะไรก็ว่าไปก็คือ Dans จะตามด้วย article นะคะ แต่ว่า en จะไม่ต้องมี article นะคะ โอเคไหมคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงอีกแง่หนึ่งก็คือ dans ก็ยังใช้กรณีอื่น ๆ ได้อีกนะคะ en ก็ยังมีกรณีอื่น ๆ ได้อีกนะคะ แต่ว่าอันนี้วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะสั้น ๆนะคะ เพราะว่าเที่ยงคืนแล้ว <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ